จากที่เคยเทียบการแจกบัฟพลังโจมตีของ Bennett กับ Iansan ไปแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูเรื่องอื่นๆกันบ้าง อย่าง Bennett เป็นตัวธาตุไฟทำให้สามารถจัดทีมเพื่อสั่นพ้องเพิ่มพลังโจมตีได้อีก ส่วน Iansan เป็นตัวละครนัดลานทำให้สามารถบัฟโบนัสธาตุจากเซต Scroll of the Hero ได้ ทีมแรกที่ผมจะนำมาเปรียบเทียบให้ดูคือทีมของมาวิก้าที่ซิโลเนนใส่เซต Archaic Peta และยายใส่เซต Instructor จะเห็นได้ว่า Bennett จะดีกว่าแค่ตอนที่ยังไม่ปลดกลุ่มดาวเท่านั้น อันนี้คือถ้าเทียบกันตรงๆนะ แต่ถ้าเราเปรียบเทียบให้ยายมาใส่เซต Scroll of the Hero ก็จะเป็นตามภาพ ส่วนอีกทีมคือทีมของวาเลซ่า ในทีมนี้ต่อให้ซิโลเนนจะเปลี่ยนเป็นเซต Scroll of the Hero ก็จะได้ damage เพิ่มมาไม่ถึง 2%ในรูปเทียบให้ดูตอนที่วาเลซ่าพลังโจมตีเพิ่มแค่ 35%นะ ถ้าเพิ่ม 70% damage ที่คำนวณจาก Iansan ก็จะได้เยอะกว่านี้อีก ส่วนเซตซองอันนี้ผมหลอนยาตัวไหนไม่รู้ขออภัยด้วย ไม่มีคนไลค์ ไม่มีใครเถียง แปลว่ารอด ใครที่อัพมาแล้วก็ยังใช้ได้นะ เผื่อใครเล่น Bennett ซาระให้ซาระใส่โนเบสแล้วให้ Bennett หาทางเด้งเลือด 7,500 2 ที